สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด ห้า แปด แปด แปด
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง BRUNOFORD นะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงครับคุณลูกค้า เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford นะครับ วันนี้ผมพาคุณลูกค้านะครับที่เป็น เอฟ ซี นะครับในช่อง BRUNOFORD เดินทางมาเจอกันอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะครับที่เป็นรถยอดนิยมนะครับแล้วเราเองมีการจัดโปรโมชั่นนะครับในสิ้นปีนี้นะครับของเดือนสุดท้ายในปี หกสิบเจ็ด นะครับให้กับทางคุณลูกค้านะครับที่ชื่นชอบในรุ่นนี้อยู่แต่ก่อนจะไปรับชมยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNOFORD Channel ไว้ด้วยครับผมเบสที่ปรึกษาการขายยินดีให้บริการทุกท่านเลยมาครับมาดูคันนี้เลยครับภูมิใจนำเสนอแล้วคันนี้นะครับมีเจ้าของพร้อมรอส่งมอบแล้วนะครับวันนี้ผมมีการตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังรอเตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าจากภาคอีสานนะครับจากจังหวัดอุดรธานีนะครับมาดูกันครับว่ารถของคุณลูกค้าท่านนี้นะครับมีความสวยงามหล่อลงตัวขนาดไหนนะครับกับรุ่นข้างหลังผมสีขาวคันนี้เลยนะครับเป็นรุ่น ดี บี แอล นะครับ XLS นะครับ หก เอ ที นะครับสำหรับคันนี้นะครับราคาค่าตัวนะครับปกตินะครับที่เป็นราคาใหม่ตั้งขายเลยจะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับท่านใดสนใจนะครับราคานั้นเราไม่ขายนะครับเราจำหน่ายเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับหรือท่านใดนะครับชื่นชอบในชุดแต่งนะครับเห็นชุดแต่งวันนี้แล้วชื่นชอบอยากได้แบบนี้เลยนะครับบูโน่จัดให้นะครับผมจัดให้เลยครับฟรีชุดแต่งแบบนี้เลยเหมือนที่คุณลูกค้าจากอุดรธานีท่านนี้นะครับเตรียมรอรับของขวัญชิ้นใหญ่นะครับก่อนเทศกาลปีใหม่นี้เลยมาครับเดี๋ยวมามาไล่เดินดูกันนะครับว่าชุดแต่งที่ผมมีการตกแต่งเข้าไปในเจ้า ดี บี แอล XLS นะครับคันนี้มีอะไรเข้าไปบ้างแล้วหล่อลงตัวสวยงามขนาดไหนไปรับชมกันเลยครับ มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของคันนี้นะครับที่ผมมีการตกแต่งเข้าไปนะครับกับแคมเปญพิเศษนะครับฟรีชุดแต่งรอบคันที่มีการแถมเข้าไปให้กับคุณลูกค้าจากอุดรธานีท่านนี้นะครับและกำลังจะส่งมอบนะครับในวันถัดไปนี้แล้วนะครับก็สำหรับชุดแต่งชุดนี้นะครับจะเป็น part RAPTOR นะครับที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปในเจ้าคันนี้นะครับกับรุ่น ดี บี แอล XLS นะครับ หก เอ ที นะครับหรือท่านใดนะครับอยากเลือกรับเป็นราคาตัวรถสุดพิเศษนะครับจาก เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็สามารถทำได้นะครับขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าเลยว่าอยากได้แบบไหนนะครับมามาดูในชุดแต่งวิกไอตัว RAPTOR นะครับที่ผมมีการเพิ่มเติมเข้าไปในเจ้าคันนี้นะครับเห็นไหมครับว่าตัวนี้จะมีการใส่กระจังหน้านะครับที่เป็นคำว่า FORD นะครับที่เป็นเหมือนในตัวรุ่น RAPTOR เลยนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับพร้อมกับไฟสิวนะครับมี minimal light นะครับสามจุดนะครับไฟสิวสามจุดนี้นะครับจะมีสองสีสีส้มและสีขาวคุณลูกค้าสามารถเลือกสีได้ด้วยนะครับอ่ะถัดลงมานิดนึงนะครับในตัว part ด้านหน้านะครับเห็นไหมครับมีการใส่ตัวชิ้นงานนะครับตัวนี้จะเป็นชิ้นงานฉีดนะครับผมในตัว part RAPTOR นะครับที่มีการประกบเข้าไปนะครับเว้าจุดตัว ไฟตัดหมอกต่างๆนะครับครบถ้วนชัดเจนนะครับในส่วนของโคมไฟหน้าเองนะครับของ XLS เองก็จะเป็น Multi Reflector แอล อี ดี สีขาวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไฟรูปแบบ C-Clamp นะครับโคมไฟเปิดและปิดให้แบบอัตโนมัติด้วยนะครับคุณลูกค้าในส่วนของด้านข้างนะครับคุณลูกค้าจะสังเกตดีๆว่ามีคิ้วซุ้มล้อนะครับทรง Raptor เลยนะครับเห็นไหมครับหล่อลงตัวสวยงามมากนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับชิ้นงานเนี่ยเรียบเนียนนะครับเข้ารูปทุกจุดนะครับคุณลูกค้าบอกได้เลยว่าท่านนี้นะครับชอบ Raptor เป็นการส่วนตัวเลยนะครับแต่ เอด้วยงบประมาณนะครับก็อาจจะมีจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็ช่วยสานฝันให้คุณลูกค้านะครับเป็นของขวัญให้กับตัวเองนะครับในช่วงปีใหม่นี้โดยการแปลงเจ้า DBL XLS นะครับเป็น Raptor น้อยนั่นเองนะครับอ่ะมาไล่เดินดูนะครับในส่วนของ รองเท้านะครับคู่ใหม่นะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับใส่ล้อแม็กนะครับขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับเป็นลายเขากวางนะครับของแบรนด์ เอเวมพายนะครับออฟเซ็ตลบห้านะครับรัดกับยาง เอ ที Sumac Tire นะครับขนาด สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับแล้วคันนี้นะครับมีการยกหน้าและหลัง นะครับขึ้นอย่างละหนึ่งนิ้วด้วยนะครับคุณลูกค้าอ่าแต่โช้คอัพปีกนกคอม้าต่างๆยังคงเป็นของเดิมนะครับตรงนี้ผมก็มีการแนะนำคุณลูกค้าแล้วว่าอนาคตหากพอมีกำลังนะครับก็ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ส่วนควบพวกนี้ด้วยนะครับเพราะว่าล้อเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนไซส์ที่มัน oversize ไปแล้วนะครับมันการขับขี่เนี่ย ในอนาคตนะครับมันจะมีผลในการขับขี่หรือการกินหน้ายางที่ไม่เท่ากันนะครับคุณลูกค้าก็รับทราบแล้วก็ยินดีปฏิบัติตามนะครับแต่ด้วยงบประมาณที่จำกัดก็เลยอาจจะขอเบรกไว้นิดนึงนะครับเดี๋ยวอาจจะตามมาเปลี่ยนกับผมอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมดูแลเป็นพิเศษเลยนะครับอ่ะในส่วนของชุดด้านข้างนะครับเห็นไหมครับคิ้วซุ้มล้อนะครับทรง Raptor สวยๆเลยนะครับคุณลูกค้าอ่าหล่อลงตัวสวยงามจริงๆนะครับตัวนี้รุ่น XLS เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับเป็นตัวยอดนิยมเลยนะครับคุณลูกค้าล้อหลังก็เป็น sizing เดียวกันนะครับเห็นไหมครับนี่ลายเขากวางนะครับออฟเซ็ตลบห้าขอบยี่สิบยางสองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบแล้วมีการเพิ่มเติมตัวนี้เลยครับ สติกเกอร์คำว่า Raptor เพิ่มเติมไปด้วยเป็นไงครับบอกแล้วว่าสานฝันให้กับคุณลูกค้าเลยที่ชื่นชอบใน Raptor นะครับแต่กำลังทรัพย์อาจจะไม่เพียงพอนะครับผมสานฝันให้นะครับ XLS ก็สามารถแต่งให้หล่อเหมือน Raptor ได้เลยอ่ะแล้วก็ชุดพวกของเดิมนะครับที่ผมถอดออกนะครับผมคืนลูกค้าทุกชิ้นนะครับผมไม่เก็บไว้เลยนะครับอันนี้มันเป็นกรรมสิทธิ์ของท่านนะครับผมจะไม่มีการมาดึงของลูกค้าไว้นะครับเพราะว่าของมันเป็นของท่านนะครับต่อให้เปลี่ยนแล้วมันก็เป็นของท่านนะครับเพราะท่านซื้อมาแล้วนะครับมันเป็นทรัพย์สินของท่านผมคืนทุกชิ้นท่านใดสนใจเรียนเชิญได้เลยครับ BRUNO FORD รอเสิร์ฟแคมเปญพิเศษเลยไม่ว่าจะเป็นราคาตัวรถเหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือจะเลือกรับเป็นโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งแบบนี้บรูโน่จัดให้เลยครับคุณลูกค้า เป็นไงกันบ้างครับกับการพาดูนะครับเจ้า DBL XLS นะครับ ที่กำลังจะส่งมอบนะครับคุณลูกค้าจากภาคอีสานนะครับอุดรธานีนะครับในวันถัดไปนี้แล้วนะครับก็มารีวิวให้เห็นก่อนนะครับในรุ่นนี้คันนี้นะครับมีการแปลงร่างนะครับเป็น RAPTOR น้อยด้วยนะครับกับโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งที่ผมจัดให้นะครับหรือท่านใดนะครับไม่ได้ชื่นชอบชุดแต่งมากมายนะครับแต่เน้นเป็นส่วนลดนะครับอยากได้ส่วนลดจัดหนักนะครับผมจัดให้เลยครับจากราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับในรุ่น DBL XLS เหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับพร้อมดอกเบี้ยพิเศษด้วยท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาได้เลยนะครับหรือทักกันมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับผม BRUNOFORD นะครับหรือเบสที่ปรึกษาการขายยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับเน้นย้ำกันทุกครั้งทุกคลิปซื้อขายกับผมนะครับตรงไปตรงมานะครับบอกสิบอย่างต้องได้สิบอย่างนะครับลูกค้าทุกท่านผมนับถือเปรียบเสมือนญาตินะครับอันนี้คือคติการทำงานของผมเลยโอเคครับยังไงก็ฝากกดหัวใจกดติดตามนะครับ ให้กับช่อง BRUNOFORD Channel ของผมไว้ด้วยครับผมเบสที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงยินดีให้บริการทุกท่านนะครับสนใจยังไงโทรเข้ามาได้เลยนะครับยินดีให้บริการเสมอนะครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเพราะเดี๋ยวต้องรีบนำไปล้างทำความสะอาดอาบน้ำเตรียมตัวส่งมอบสำหรับพรุ่งนี้เช้าให้กับคุณลูกค้าจากจังหวัดอุดรธานีนะครับภาคอีสานของเรานะครับบอกแล้วว่ามีบริการส่งมอบถึงหัวบันไดบ้านด้วยท่านใดอยากได้นะครับ สัมผัส บรรยากาศแบบนี้ก็ welcome เลยครับเรียนเชิญเลยบรูโน่บริการเต็มที่สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ